ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะทางช่องตะวันพาโชค Channel พี่น้อง ครับวันนี้พ่อแต้มผมพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของเซียนหนองคายต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อวันจันทร์เนาะพี่น้อง วันจันทร์ที่สามมีนาคมหกแปดลาวพัฒนาออก ศูนย์ห้าศูนย์สี่หนึ่งหนึ่ง ครับเลขล่างก็ออกศูนย์สี่เนาะพี่น้องเนาะ ครับเลขบนก็มาเป่าหนึ่งหนึ่งนะครับ ครับงวดที่ผ่านมากันรุดกันไล่อาจารย์นะพี่น้องเนาะ โดยเฉพาะของเซียนหนองคายนะพี่น้อง เขามาสามงวดสี่งวดงวดที่ก็มารุดนะพี่น้อง ครับวันจันทร์ที่สามมีนาคมสองห้าหกแปดลาวพัฒนาเซียนหนองคาย บนล่างวิ่งลูดเจ็ดกับแปดพี่น้อง ครับชุดวิ่นมันก็เจ็ดแปดเก้าหนึ่งสองสาม มาแต่หนึ่งตัวเดียวเนาะพี่น้องเนาะหนึ่งหนึ่ง นะครับ ฮะบ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะมีเขามีหลุดบ่ว่าครูบาอาจารย์ใดเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาแล้วพี่น้อง ครับพอเตรียมพามาติดตามต่ออีก นะครับกับลาวพัฒนาเซียนหนองคายเนาะพี่น้องเนาะ วันพุธเนาะพี่น้องเนาะวันพุธที่ห้านี่เห็นบ่ครับพี่น้อง ที่ห้า ครับลาวพัฒนาเซียนหนองคายนะครับ ครับบนล่างวิ่งรูดเก้ากับศูนย์นะครับ ครับชุดเต็มเพื่อนนะพี่น้อง ครับแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามนะครับ ครับนี่คือชุดวินนะพี่น้องเนอะ จับคู่พี่น้อง ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สามนะครับ เก้า เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสามนะครับ ครับเน้นศูนย์สองศูนย์สามเก้าสองเก้าสามนะพี่น้องเนอะ ตัวกันพี่น้องแปด แปดสอง แปดสองแปดสามนะครับ ชัดเจนนะพี่น้องเนาะ <coughs> มักสอบตัวเด็กก็จะลืมกลับตัวไว้นำเนาะครับเนาะ ครับพี่น้องแคปหน้าจอไว้ได้พี่น้องเด้อ ครับวันพุธที่ห้ามีนาคมสองห้าหกแปดเนาะพี่น้องเนาะลาวพัฒนาเซียนหนองคาย บนล่างวิ่งลูดเก้ากับศูนย์พี่น้อง ครับชุดเต็มชุดวิ่นเพิ่นกับแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามนะพี่น้องเนาะ ครับจับคู่ให้ก็มีศูนย์หนึ่งศูนย์สองศูนย์สาม เก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสาม ตัวกันแปดสองแปดสามนะครับเนาะเน้นศูนย์สองศูนย์สามเก้าสองเก้าสามนะครับ เอามักสอบตัวเด็กก็ อย่าลืมกลับตัวไว้นำเนาะพี่น้องเนาะ เอาพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนหนองคายเนาะครับเนาะที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเข้าคอยปังปัง ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้สุขๆมันๆกันนะครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเขามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มน้ำแดงเนาะครับเนาะทางช่องตะวันพาโชค Channel พี่น้อง ฝากกดติดตามไว้นำได้พี่น้องเด้อกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะพี่น้องเนาะ ครับเอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้พี่น้องพอกันคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม